แมงป่องแมลงเด้งปลาทูนึ่งปลากระสง ตุ้มตั้มทุกตังโก ปลากระพงซื้อแกงกิน อึ่งอ่างและคางคกทั้งจิ้งจกและแหง่งขิง นกยางย่องจิกบิ้งฝูงข้างลิงวิ่งร้องอึ้ง ระฆังดังงังงัง กองใหญ่กว้างขวางหึ่งหึ่ง กองหนังดังตึงตึง ตีกระดึงดังจิงจิง นักเลงร้องเพลงพลาง ตรงหน้าต่างไว้ห่างหญิง เอาหลังนั่งเอียงอิงมือถือฉิงตีดังดัง เด็กๆอย่าไล่หลง ดูเรื่องกงกอกาบ้าง ดูไปตั้งใจฟังเบื้องหน้ายังจะว่ากฎ ยังมีอีกไหมครับคุณปู่มะยมถามเมื่อปู่ท่องจบ มีสิปู่บอกแล้วยิ้มอย่างใจดี ยังมีแม่กดแม่กบแม่โกนแม่เกย และ มีแม่เกลแต่บาง ตอนปู่ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง ต้องไปหนึ่งดูใหม่ยัง ว่า และหลานปู่อายุมากแล้วบางครั้งก็ลืมไปบ้าง เด็กๆจะจำอะไรได้ดีกว่าคนแก่ไหนลองท่องแม่ กอกาใหม่สิปู่อยากรู้ว่าหลานจำได้ บ้างไหม มะยมขยับตัวอย่าง ครึ่งครั้งแล้วเริ่มท่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้า ให้ปู่ฟัง คราวนี้เขา ท่องโดยไม่มีปู่ว่านำแต่บางตอนมะยมยังจำไม่ได้ปู่ต้องไปช่วย บอกให้เอาละละพอแค่นี้ก่อนปู่บอกเมื่อมะยมท่องหนังสือจนจบอีกรอบ หลานมีความจำดีมากไว้พรุ่งนี้เรามาท่องแม่อื่นๆ ที่เหลือกันอีก ใจโยมะยมร้องเสียงดังสัญญานะครับว่าคุณปู่จะไม่ลืมแน่นอนปู่ ปู่ยำพลางดึงร่างของเด็กชายเข้ามากอดด้วยความรักขอบคุณครับ
ย้ำ
อ่านเสริมมนุษย์กับการบิน มนุษย์มีความใฝ่ฝันที่จะบินให้ได้อย่างนก มานานแล้วได้มีผู้พ
ยายาม
ยายามคิด
ผล
ค้นวิธีการ
ต่างๆ
ต่างๆ เช่น หาปีกมาติดตามแขนแล้วกระพือ แบบนก แต่ก็ยังไม่เป็นผล
ผู้จุดประกาย
ผู้จุดป ระกาย
การบิน
การบินโดยมีเครื่องช่วยคือ
พี่น้อง
พี่น้อง
ตระกูลไล
ตระกูลไล
ได้พยายาม
ได้พยายามสร้างเครื่องร่อนขึ้นเป็น ผล สำเร็จ
สามารถ
สามารถบังคับ ให้ยานขึ้นลงหรือเอียงซ้ายขวาได้ต่อมาจึง ทดลองใช้เครื่องยนต์และ แสดงการบิน
ด้วย
ด้วย
อากาศยาน
อากาศยาน ที่ใช้เครื่องยนต์ ควบคุมการบินได้เป็นผล หลังจากนั้น
กิจกรรม
กิจกรรม
ด้านการบิน
ด้านการบินจึงเกิดขึ้นทุก
หนทุกแห่ง
แห่งทั่วโลกและมี ผู้คิดเครื่องบินที่ขึ้นลงบน พื้นน้ำได้โดยนำสกี ใส่แทนที่ล้อของเครื่องบิน ที่
ปีกสองชั้น
มีปีกสองชั้นหลัง
สงคราม
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้มีการติดตั้ง
อาวุธ
อาวุธ ปืนและ ระเบิดและ
ตอร์ปิโด
ตอร์ปิโด บนเครื่องบินมีการออกแบบอากาศยานที่เป็น มาตรฐานและ พัฒนาความเร็วของเครื่องบินมากขึ้น จน สามารถ สร้างเครื่องบินที่บินได้ด้วยความเร็ว เหนือความเร็วของเสียง ปัจจุบันประเทศต่างๆ ได้ผลิตเครื่องบินเพื่อใช้ใน การ พาณิชย์ ช่วย ย่น เวลาในการเดินทางและ กลายเป็นส่วนหนึ่ง ของการ คมนาคมไปแล้วประเทศไทยมี สายการบินไทยหลาย สายรับส่ง ผู้โดยสารทั้งในประเทศและ ระหว่างประเทศทั่วโลก
เพิ่มเติมความหมาย เครื่องร่อน ปฏิธรรม กลไก หรือกลไก ตัว จักรต่างๆ คืนเดือนเพ็ญ คืนที่มีพระจันทร์เต็มดวง เครื่องยนต์ หมายถึงเครื่องจักรที่ทำให้กำเนิดพลังงานหรือทำให้วัตถุเคลื่อนที่ เครื่องร่อน หมายความว่า อากาศยานชนิดหนึ่ง คล้ายเครื่องบินแต่ไม่ใช่เครื่องยนต์ เคลื่อนที่ไปในอากาศโดยอากาศกระแสลม ความโน้มถ่วง ของโลกมีหลายแบบ ชมรม หมายความว่า ที่พักชั่วคราวของกลุ่มบุคคล ที่ประชุมของกลุ่มบุคคลที่มีจุดประสงค์เพื่อประโยชน์บางประการร่วมกัน เช่น ชมรมอนุรักษ์ และพัฒนาอากาศยานไทย ดาวฤกษ์ หมายความว่า ดาวที่มีลักษณะเป็นกลุ่มแก๊สทรงกลม สามารถ แผ่รังสีออกได้ รอบตัว เช่นดาวเหนือดาวลูกไก่ดาวจระเข้
เนย โทรศัพท์พ่อมาแล้วไม่ได้แม่นี่
เออนั่นล่ะมันตากเสียอยู่มันวันพันว่าง
ตอร์ปิโด หมายความว่า เครื่องกล จำพวกลูกระเบิด
คอมไปกูเรียนเนี่ยมันไม่โทรศัพท์
ที่ปล่อยให้
เปิดฟังเพลงเพื่อน
แล่นไปใน
มีวิทยุแล้วสิเอาคอมโอ
น้ำเพื่อ้ทำลายที่ไม
ย เอาวิทยุแล้วสิเอาคอมบาด
้
มีความเจอมาก
ในการศึกษา
เอ้ยเรียงเรียงเรียงไป
บรรยากาศ หมายความว่า ความรู้สึกสิ่งที่อยู่รอบๆ บรรลุ หมายความว่า ถึง หรือสำเร็จ
นั่นขวดคาราบาวตั้งอยู่นั่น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 ขวดเดียว
บรรลือราช หมายความว่า ทำให้เกิดเสียงดังก้อง ปฏิธรรม หมายความว่า ปฏิธรรม เจริญภาวนา ปัญญา หมายความว่าความ
อันดาวเขาเฮ็ดจะดาวไว้แล้ว
รอบรู้ ความฉลาดเกิดจากการเรียนและคิด
ค่ะ การเกิดกายภาพ
สกีหมายความว่า กีฬาอย่างหนึ่งใช้แผ่นไม้แคบๆ สองแผ่น สำหรับสวมเท้าของผู้เล่น อากาศยาน หมายความว่า เครื่องนำไปทางอากาศยานที่แล่นใน
ถามพี่
อากาศ เช่น เครื่องบิน อ่านประโยค เขาเห็นเครื่องร่อนบนฟ้า คนที่มีปัญญามักจะแก้ไข
กายภาพ
ปัญหาได้ดี กลไกใน รถยนต์ทำให้รถขับเคลื่อนได้
กายภาพ มาบำบัดคนป่วยนั่นบ่
ถ้าจบป .3 เด็กม .3
บรรยากาศในคืนเดือนเพ็ญ
มันไม่เป็นวิทยาศาสตร์
สดชื่นสวยงาม
ข้อใด เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ 1การสั่นสะเทือน 2การหายใจของ
ดาวฤกษ์เป็นดาวที่มีแสงสว่างใน
สิ่งมีชีวิต3การลอย
ตัว
ได้ของฟองน้ำ 4การลุกติดไฟของกระดาษ
เอง ใช่หรือไม่
มะยมร้องตามปู่จนจบเด็กชายรู้สึกสนุกเพราะบทอ่านที่ท่อง มีจังหวะคึกคัก ปู่ชุมก็พลอยสนุกตามไปด้วย ปู่บอกว่ายังมีแม่กงอีก แม่กงเป็นคำที่ใช้ตัวงองูสะกด ถ้ามะยมยังไม่เบื่อ ปู่ก็จะท่อง ให้ฟังอีก ท่องเลยครับคุณปู่ เด็กชายบอกผมกำลังสนุกมากเลยครับ ปู่ชุม วางตะกร้า ที่อยู่ในมือ
ชั่ว
ชั่วขณะ
คณะ
แล้วเริ่มท่องแม่กงให้มะยมฟัง แม่กง เรื่องกงดูจงแจ้ง
มาแหวง
ลูกมะแว้งและ
ลูกมาแหวง
ลูกมะแว้งแตงฟักทอง ลูกต
ลุง
ำลึงและหนึ่งสอง ไม้กระบองและกระบุง
กระถางโออ่างไห
กระถางโอ่งอ่างไห
ทองแท่งใหญ่ใส่ท้ายถุง
ทองแท่งใหญ่ใส่ไทถุง ยุงหนักต้องกางมุ้ง
ไป
ไปเมืองกรุง
รุ่งพรุ่งนี้
รุ่งพรุ่งนี้
มามีแฮง หลังโก่งนั่งยองยอง
หลังก๋งนั่งยองยอง เรียกพวกพ้องแลน้องพี่ บึงบาน ทองกว้างรี เรียกว่าปีมะโรง มะเสง ชาววังนั่งในห้อง จับจ้อง
อืม หน่อง
หน่องนั่ง โหนงเหนง ตาชั่งแลตาเต็ง ทั้งกางเกงแลกระทง
โยมร้องตามปู่จนจบ เด็กชายรู้สึกสนุก เพราะบทอ่านที่ท่อง มีจังหวะ คึกคัก ปู่ชมก็ พลอยสนุก ตามไป ด้วย ปู่บอกว่ายังมีแม่กงอีก แม่กงเป็นคำที่ใช้ตัวงองูสะกด ถ้ามัธยมยังไม่เบื่อ ปู่ก็จะท่องให้ฟังอีก ท่องเลยครับ คุณปู่เด็กชายบอก ผมกำลังสนุกมากเลยครับ ปู่ชมวางตะกร้าที่อยู่ในมือ
ชั่วขณะ
ชั่วขณะ แล้วเริ่มท่อง แม่กงให้มัธยมฟัง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรวีตาศรีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้หนูจะมาท่องคำศัพท์ 9 คำ คำที่ 1 บีผึ้ง ชีส เนยแข็ง สลีป นอนหลับ ทีต้นไม้ บีบ เนื้อวัว จี๊บ รสจี๊บ ครีม ราชินี ชีส แกะ วีด
ไง อาหารที่แสนเลิศรสที่ 12 นาฬิกาก็มีแต่เสร็จแล้ว
วัชพืช การเพิ่มเติมความหมาย เครื่องร่อน ปฏิบัติ ธรรม กลไก ตัวจักรต่างๆ คืนเดือนเพ็ญ คืนที่มีพระจันทร์เต็มดวง เครื่องยนต์ เครื่องจักร ที่ทำให้ กำเนิดพลังหรือ ทำให้วัตถุ การเสริมมนุษย์ กับการบิน มนุษย์มีความใฝ่ฝันที่จะบินให้ได้อย่างนกมานานแล้ว ได้มีผู้พยายามคิดค้นวิธี การต่างๆ เช่น หาปีกมาติด ตามแขนแล้ว กระพือ แบบนก แต่ก็ยังไม่เป็นผล ผู้จุดประกาศ การบินโดยมีเครื่องช่วย คือพี่น้อง เกิด ไซ ได้พยายามสร้างเครื่องร่อนขึ้นเป็นผลสำเร็จ สามารถบังคับ ให้ย้าย ยานขึ้นลง หรือเอียงซ้ายขวาได้ ต่อมาจึงทดลองใช้เครื่องยนต์ และแสดงการบินด้วยอ ากาศยานที่ใช้เครื่องควบคุมการบินได้เป็นผล หลังจากนั้นกิจกรรมด้านการบินจึงเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งทั่วโลก และ มีผู้คิดเครื่องบินที่ขึ้นลงบน พื้นน้ำได้ โดยนำสกี ใส่แทนที่ล้อของ เครื่องบิน ที่มีสองชั้น หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้มีการติดตั้งอาวุธปืน ระเบิดและ ตอร์ปิโดบนเครื่องบิน มีการออกแบบอากาศยาน ที่ตามมาตรฐานและพัฒนาความเร็วของเครื่องบินมากขึ้น จนสามารถสร้างเครื่องบินที่บินได้ด้วยความเร็วเหนือความเร็ว ของเสียง ปัจจุบันประเทศต่างๆได้ผลิตเครื่องบินเพื่อใช้ในการ พาณิชย์ช่วย ย่น เวลาในการเดินทางและกลายเป็นส่วนหนึ่ง ของการคมนา คมไปแล้ว ประเทศไทยมีสายการบินไทยหลายสายรับส่งผู้โดยสารทั้งในประเทศและระหว่าง ประเทศทั่วโลก ครับ
อ่านเพิ่มเติมความหมาย เครื่องร่อน กระ ปฏิบัติธรรม กลไก ตัวจักรต่างๆ คืนเดือนเพ็ญ คืนที่มีพระจันทร์เต็มดวง เครื่องยนต์ เครื่องจักรที่ทำให้กำเนิดพลังงานหรือ ทำให้ วัตถุ เคลื่อนที่ เครื่องร่อน อากาศยานชนิดหนึ่งคล้ายเครื่องบินแต่ ไม่ใช้เครื่องยนต์ เคลื่อนที่ไปในอากาศ โดยอาศัยกระแสลมและ ความ โน้มถ่วง ของโลกมีหลายแบบ ชมรมที่พักชั่วคราวของกลุ่มบุคคล ที่ประชุม ของกลุ่มบุคคลที่มีจุดประสงค์เพื่อประโยชน์ บางประการรวมกันเช่น ชมรมอนุรักษ์ และพัฒนา อากาศยานไทย ดาวฤกษ์ดาวที่มีลักษณะเป็นกลุ่มแก๊ส ทรงกลม สามารถแผ่รังสี ออกได้รอบตัวเช่นดาวเหนือ ดาวลูกไก่ ดาวจระเข้ ตอร์ปิโด เครื่องกลจำพวก ลูกระเบิด ที่ปล่อย ให้ แล่นไปในน้ำเพื่อทำลาย ที่หมายในการฝึก บรรยากาศความรู้สึกหรือสิ่งที่อยู่รอบๆบรรลุถึงสำเร็จ บรรลือลั่น
บรรลุลั่น
ทำให้เกิดเสียงดัง กล่อง ปฏิบัติธรรม ประพฤติตามธรรม เจริญภาวนา ปัญญา ความรอบรู้ความฉลาดเกิดจาก การเรียนและคิด สกีกีฬาอย่างหนึ่งใช้แผง ไม้แค่
รอกัน
2 แผ่น สำหรับสวมเท้าของผู้เล่น อากาศยาน เครื่องนำไปทางอากาศยานที่ แล่นใน อากาศเช่นเครื่องบิน อ่านประโยชน์เขาเห็นเรื่องร่อนบนท้องฟ้า คนที่มีปัญญา มักจะแก้ไข ปัญหาให้ดีได้ดี ไป กลไฟ
เรียกที่ ค่ะ
ในรถยนต์ทำให้รถขับ เคลื่อนได้
เคลื่อนได้
บรรยากาศในคืนเดือนเพ็ญสดชื่นสวยงาม ดาวฤกษ์เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองใช่หรือไม่